อดีตบางสิ่งบางอย่างก็ยังคงให้เห็นภาพสวยงามอยู่พี่น้องเอ้ยล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้โพสต์ภาพบ้านเพิ่นเนาะก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วว่าซั่นพี่น้อง บ้านฉันที่เคยเขียวชุ่มฉ่ำวันนี้ได้ครบรอบหนึ่งปีแล้วว่าซั่นพี่น้องเจ้ดวงก็เลยได้เอาภาพบ้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่อยู่ยโสนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิคิดฮอดบ้านคิดฮอดบรรยากาศที่เคยอยู่กับลูกเนาะกับน้องนาริตะน้องโตเกียว เพิ่นก็ได้โพสต์ก็ใส่สติกเกอร์หน้าเสาพี่น้องชูสองนิ้ว ประมาณว่าบ้านฉันที่เคยเขียวชุ่มฉ่ำมื้อนี้ได้ครบรอบหนึ่งปีแล้วอิหยังประมาณนี้ ในใจเพิ่นก็สิแบบว่ารู้สึกแบบท้อล่ะพี่น้องว่าบ่แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่าเนาะหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านได้แชร์รูปบ้านเนาะพี่น้อง FC ก็ต่างเข้าไปเม้นให้กำลังใจอย่างล้นหลามตามเคยพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่าหาเอาใหม่สร้างเอาใหม่อยู่ขอนแก่นเลยจ้าบอสบอสเก่งบอสเฮ็ดได้อยู่แล้ว FC สิคอยส่งกำลังใจกำลังแรงใจแล้วก็อยู่เคียงข้างบอสเสมอ อันนี้ก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้านสู้ๆเด้อเพิ่นก็ว่าแบบนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าแบบนี้พี่น้องชีวิตเฮาก็แบบนี้ละได้อย่างก็เสียอย่างบ่มีอิหยังสมบูรณ์แบบเสมอไปดอกเพิ่นก็ว่าการปล่อยวางและก็การให้อภัยเป็นสิ่งที่ทำยากแต่ถ้าทำได้ใจเฮาก็สิเบาบ้านหลังนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้เข้ามาอยู่แต่ลูกๆได้อยู่แน่นอนค่ะน้องบิ๊กน้องบิ๊กอายุยังน้อยมีความสามารถและพี่ก็เชื่อว่าน้องบิ๊กสามารถสร้างบ้านของตัวเองได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นความเห็นของทาง FC เพิ่นพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่าถ้ามีเวลาก็รีบกลับไปรับพี่นาริตะกับน้องโตเกียวมาเล่นที่บ้านนะคะคุณพ่อเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าจงภูมิใจโลดผู้ใหญ่บ้านเอ้ยถือซะว่าเฮ็ดเพื่อลูกแล้วก็จั่งสร้างเอาใหม่ FC เขาก็รู้กันทั่วโลกละอย่างน้อยก็บ่มีผู้ใดว่าให้ได้ว่าเฮาบ่รับผิดชอบสู้ๆเด้อขอให้ได้หลายกว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าว่าซั่นว่ากำลังใจมีให้ทั่วโลกว่าซั่นพี่น้องอันนี้ก็เป็นทาง FC ให้กำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะก็คือจังว่าล่ะเนาะพี่น้องก็เข้าใจทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอยู่เด้ถือเป็นความทรงจำบ้านที่เคยทุ่มเทสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะแต่ว่าเจ้าของณมื้อนี้บ่ได้อยู่บ้านหลังที่เจ้าของสร้างไว้บักใหญ่บักโตนะเพิ่นก็สิคิดเห็นภาพเนาะเป็นความทรงจำที่เคยอยู่กับลูกๆอย่างมีความสุขเพิ่นก็สิน้อยๆแหน่พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็มาส่งกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กัน พี่น้องก็คอมเมนต์ให้กำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เลยจ้า มื้อนี้เจ๊ดวงขออนุญาตลาไปก่อน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า